ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมเกม สี่เควซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อุทัยธานี FC มาดูกันว่าในเกมนี้จะออกผลมาเป็นอย่างไร เชิญติดตามชมกันเลยครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเกมไม่ได้ประมาณ2 นาทีแล้วนะครับ ครับสี่แควเซตบอลขึ้นมา บอลมาทางขวา บุญมีคืนวิรชัย บอลไปที่ไกรวิทย์ เอ็มบ้า วางไปยังติดทางด้านคุตโบ สัญชัย แม่ลูกนี้ มาก็ยังติดทางด้านจูเนียร์โลเปส สัญชัยเก็บได้คืนสามารถคืนมาที่ก้องสกลกิติกมลมาให้ไกรวิทย์ออกมาทางด้านขวา เป็นบุญมี วัฒนามองหลอกจะเปิดยาวแต่ให้เอ็มบ้าหลอกยิงไกลโอ้โหลูกนี้ครับ ผู้รักษาประตู ยืนตะลึงไหมครับ โอ้โห
ดูภาพช้ากันนะครับแหม่ยิงเหมือนบอลมุดลงสวยมากครับ
ด้านจูเนียร์โลเปสมีทางด้าน ซันโตส ลูกนี้เปิดเข้าไปพงศกรลูกนี้เอาเป็นการทำฟาวล์ผู้รักษาประตูครับของ ซันโตสครับโอ้โหเป็นทางด้านกิติกมลออกไปทางด้านบุญมีออกไปทางด้านเดียโก้ควบไปทางด้านริมเส้นเจอกับทางด้านวันชาติ เอาบอลมาที่บุญมีก้มหน้ากดโอ้โหลูกนี้ครับ แม่ บอล มันถากเสาสองออกไปนิดเดียวครับอันนี้ครับเป็นจังหวะที่
มาดูภาพช้า โอ้โห นิดเดียวเท่านั้นนะครับ เกือบเป็นประตูแล้วครับ ประตูนี้แม่เสียดาย
ครับอุทัยธานี จะเปิดลูกเตะมุมเข้ามาโดยทางด้านณรงค์จันทร์เสวก เอาครับวางเข้ามา ลูกนี้สันโตสพักอกเอาลูกนี้ โอ้ ทางด้านผู้เล่นสี่แควยืนงงครับแต่ เป่าเป็นประตูให้กับทางด้านอุทัยธานี FC ไปแล้วครับเป็น2-0
จังหวะเตะมุมเปิดเข้ามาสันโตสพักอกปุ๊บเข้าประตูไปเลยนะครับ
เล่นเลยครับณรงค์จันทร์เวกลูกนี้โอ้โห ครับ อ๋อไม่ใช่ครับเป็น ภัทรพงศ์นะครับ เอาโห
มาดูจังหวะฟรีคิกณรงค์จันทร์เสวกปั่น ลูกนี้เข้าไปเลยครับ ผู้รักษาประตูก็ไม่ทันระวังนะครับ
จี้เข้าหาทางด้านวันชาติจ่ายให้ จูลี่จูลี่จูลี่ตลอดไปตรงนี้ โอ้โห ผู้ตัดสิน ให้เป็นลูกจุดโทษกับทางด้านสี่แควซิตี้ครับ จูลี่ยิงเข้าไปแล้วครับ สี่แควซิตี้ตีตื้นเข้ามาเป็น1-3ไอเอมบ้า ทางด้านเอมบ้าออกมาที่ภัทรพล มองเข้าไปข้างในไอ้สุดเนี่ยตะตอดโอ้โหลูกนี้ สวยงามจริงๆครับโอ้โหโยนนี่เข้าหัวเลยครับเป็นทางด้านผู้เล่นของทางด้านสี่แควนี่เหม่อครับ ไม่ดูตัวหลังครับ
ลูกนี้นะครับ เปิดจากริมเส้นภัทรพลจันทร์สุวรรณเปิดคอร์สเข้าไปด้านในครับอง ลูกนี้สวยงามครับ
ว่า เซตแล้วครับอุทัย เพื่อจะปิดเกมครับบอลมาอยู่ที่วัฒนาคืนวันนี้วันชาติเล่นเรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขัน อุทัยธานีบุกมาชนะสี่แควซิตี้4-1